สร้างหลักสูตรในการฝึกอบรม ซึ่งมีอยู่ สิบสอง กระบวนการด้วยกัน นักศึกษาลองอ่านอ่านอ่านตามไปนะครับ ก็ตั้งแต่เรื่องของ การ ตั้งสมมติฐานหรือการตั้งประเด็นปัญหา ของสิ่งที่เราต้องการจะทำต้องการที่จะอบรม ต้องการที่จะฝึก ต้องการที่จะปฏิบัตินะครับ ตั้งก่อน ตั้ง ตั้ง ตั้งปัญหาก่อน ตั้งประเด็นก่อนนะครับ ตั้งหัวข้อก่อนว่าง่ายๆว่าตั้งหัวข้อก่อน เหมือนการออกข้อสอบนั่นแหละครับ สมมติว่าเป็นครูบาอาจารย์สมมุตินะครับ หรือเป็นอะไรก็ได้ ถ้าเราต้องการที่จะไปทดสอบใครก็ได้ ถ้าเราไม่ตั้งคำตอบ เราไม่เราไม่ตั้งคำถาม ขอประทานโทษฮะ เราไม่ตั้งคำถามเนี่ย เราจะไปทำได้ไง เราจะไปประเมินเขาได้ยังไงนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็เราก็จัดลำดับสิครับ อะไรสำคัญก่อนหลังนะครับ นั่นคือข้อที่สอง ดูตามไปนะฮะ ข้อที่สามก็เหมือนกันกำหนดหัวข้อ ก็พลอตออกมา พลอตออกมา พลอตออกมาว่าเอาอะไรบ้าง อะไรที่สำคัญ หนึ่ง สอง สาม สี่ จัดลำดับนะครับ จัดลำดับ แล้วก็วัตถุประสงค์ของของการกำหนดเนี่ยเพื่ออะไร นะฮะ เพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร ต้องการอะไรนะครับ ในสิ่งเหล่านี้อ้าวเราเมื่อเมื่อเมื่อกำหนดแล้วเนี่ย ก็แนวทางสิครับ ทีนี้เราก็ต้องว่าถึงกระบวนการของมัน แนวทางของมันนะครับ ซึ่งมันจะไปผนวกกับข้อที่หกก็คือกำหนดกระบวนการขึ้นมานะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของระยะเวลา นะฮะ ระยะเวลาที่จะทำเนี่ย มากน้อยแค่ไหนเพียงใดเหมาะสมไหม นะครับ เกิดความ อ่า เหนื่อยหน่ายไหม หรือว่ามันพอดีนะครับออยู่ในกำหนดของอารมณ์ อยู่ในการกำหนดของความต้องการของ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 ผู้เข้าอบรมนั้นๆนะครับ เพราะถ้านานไปเนี่ย ผมมองในเรื่องของความเฉื่อยชา ในเรื่องของความอ่อนล้าเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเยอะทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยผู้ที่กำหนดการอบรมเนี่ยขั้นตอนการอบรมเนี่ยจะต้องสำคัญที่สุดในสิ่งเหล่านี้ว่า เอ่อ เวลาเนี่ยสำคัญมาก ยกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเมื่อเราเรียนหนังสือเงี้ยเราไม่ต้องมากลูกหลานเรานะครับ หรือว่าน้องๆอะไรต่างๆเราเนี้ยเราจะสังเกตนะครับ ว่าระดับอนุบาล ระดับประถมวัย ระดับประถม ระดับมัธยมเนี่ยนะครับ ห่วงเวลาของการเรียนในแต่ละคาบในแต่ในแต่ละพีเรียดเนี่ยมันจะต่างกันนะครับ ว่า เขาจะพี่เขาจะคำนวณออกมาเลยว่าระยะเวลาความสนใจของเด็กในวัยเนี้ยสักกี่นาทีในวัยนี้สักกี่นาที ในวัยนี้สักกี่นาที ไม่ต้องอื่นไกลนะครับ ระดับบัณฑิตศึกษาเราระดับปริญญาตรีเรานี่แหละนะครับ ลองนั่งดูสองชั่วโมงติดต่อกันสิครับล้า รับไม่ได้ทำไม่ได้ด้วยซ้ำจำไม่ได้เสียด้วยซ้ำเผลอดีไม่ดีไอ้ไอ้ความรู้ที่ต้นๆเนี่ยมันลืมหมดเลย เพราะมันเบลอไงครับนะฮะเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องกำหนดเวลาให้ชัดเจนให้เหมาะสมนะครับ เอาละเรื่องตารางก็เหมือนกันก็ว่ากันไปตามลำดับขั้นของความต้องการนะครับ เตรียมข้อแนะนำนะครับ หลังจากมีการอบรมแล้วก็ต้องแนะนำกันอย่างไรนะครับ เราดำเนินการอย่างไร เอาละครับ ทีนี้ข้อส่งสุดท้ายสองข้อ ประเมินความรู้สิครับ ประเมินความรู้ของการอบรมว่า ได้องค์ความรู้เท่าไหร่ นะครับ มากน้อยแค่ไหน ก็มีการประเมินขึ้นมานะครับ ทดสอบกันมา จะทดสอบด้วยวิธีการอย่างไรก็ได้ ทดสอบในเรื่องของการปฏิบัติ ทดสอบในเรื่องของการสัมภาษณ์ ทดสอบในเรื่องของการสังเกต เราสามารถทดสอบได้ วิธีการทดสอบมันเยอะครับ มันเยอะมาก มันก็แล้วแต่เรื่องขององค์ประกอบของการอบรม เนื้อเรื่องหัวข้อ title มันว่าเรามีหัวข้ออบรมอย่างไรนะครับ มันมี process อย่างไร มีกระบวนการอย่างไร วิธีการอบรมของเราอบรมแบบไหน เราจะประเมินอย่างไร มันขึ้นอยู่กับบริบทของหัวข้อนั้นๆนะครับ อันนั้นต้อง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 พิจารณานะครับ ต้องพิจารณาและต้องสร้าง section ในสิ่งเหล่านี้ออกมาให้ได้ด้วย ออกมาให้ดีด้วยนะครับ คงคงเข้าใจนะครับ ในในตรงตรงนี้คงคงคงเข้าใจนะครับ